คุณแม่ต้องการให้ลูกเนี่ยเป็นหมอ คาดหวังสูงสุดมากแล้วก็ใฝ่ฝันมาก ตอนเด็กๆเนี่ยน้องจะทำตามที่แม่พูดตลอดพออยู่มาวันหนึ่งน้องเดินมาบอกว่าแม่หนูจะไปเรียน ดนตรีการแสดงเขาก็อธิบายให้เราฟังแต่เราไม่ฟังค่ะสิ่งที่เขาพูดมาไม่เข้าหูเราเลยพอเถียงกันเสร็จเรียบร้อยเราบอกถ้าเธอยังไม่เชื่อฉันนะ เธอออกจากบ้านหลังนี้ไปเลย ไปไกลๆอย่ามาให้ฉันเห็นหน้าแล้วไม่ต้องมาพูดอะไรกับฉันอีกตัดความเป็นแม่เป็นลูกกันลูกก็ร้องไห้เขาขอโอกาสก้มลงมากราบเท้าเราทนไม่ไหวแล้วเลยผลักลูกออกเราบอกเขาว่าเธอไม่ใช่ลูกฉัน เธอไม่ใช่ นั่นเป็นครั้งแรกที่ ที่เราผลัก ลูกออกจนหัวลูกอะไปฟาดกับกำแพง พอเราออกมาเราปิดประตูเราได้ยินเสียงกรี๊ดของลูกอะค่ะมันทรมานมาก แม่ต้องมาร้องไห้อีกที่หนึ่ง เวลาผ่านไปสักประมาณชั่วโมงหนึ่ง ด้วยความที่เราเป็นแม่ตั้งแต่เกิดมาเราไม่เคยทำเพราะเราจะใช้เหตุผลกับเขามาตลอด เราก็เลยตัดสินใจเดินเข้าไปหาลูกในห้อง ซึ่งเราก็เห็นลูกอะกอดเข่าร้องไห้อยู่ก็เลยบอกลูกว่า มา ฉันจะให้โอกาสเธอฉันอนุญาต ให้เธอไปสมัคร แต่เธอต้องดิ้นรนไปสอบเองนะ ไม่เกี่ยวกับฉัน เขาก็ดิ้นรนเองไปสมัครเองไปเรียนพิเศษเก็บเงินเองผลประกาศออกมาเขาสอบติด เราก็เลยให้เขาเรียนค่ะเราไปเห็นลูกแสดงละคร ทุกคนไปเห็นทุกคนชื่นชมก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเขาคงรักของเขาจริงๆแล้วล่ะ เขาคงทำได้จริงๆแล้วล่ะ เราก็เลยต้องปล่อย ปล่อยให้เขาดำเนินชีวิตเอง ความคาดหวังสำหรับคุณแม่เองนะคะมันเหมือนกับการทำต้มยำกุ้งอะค่ะเรารู้ว่าต้มยำกุ้งเนี่ยรสชาติมันจะต้องออกมาเป็นแบบไหนจัดจ้านแบบไหนเราก็จะบอกลูกว่าต้องทำแบบนี้ต้องเอานี้ใส่อันนี้ก่อนเป็นขั้นเป็นตอนคือลูกเราอะทำตามเรามาตลอด พอมาวันหนึ่งอะลูกบอกว่าลูกทำต้มยำนะ แต่ขอใส่พาสต้าได้ไหมเราบอกมันเป็นไปไม่ได้ ต้มยำกุ้งมันคืออาหารไทยมันก็คืออาหารไทย เขาบอกขอลองให้เขาปรุงรสมันใหม่ทำมันใหม่ได้ไหมแล้วลองให้แม่เปิดใจดูว่า มันจะอร่อยเหมือนกันไหมเราลองเปิดโอกาสในการชิม เมื่อชิมแล้วเราก็รู้สึกว่า มันก็อร่อยนะคะ มันอร่อยเหมือนที่เราเคยสอนเขามาตลอดนั่นแหละว่าต้มยำมันทำแบบนี้ การชิมมันเปรียบเหมือนการให้โอกาส เพราะแต่ก่อนเนี่ยเรายึดติดตัวเองว่าฉันเป็นศูนย์กลางของจักรวาล เราควรฟังมองลูกบ้างอย่ามองแต่ตัวเองให้ลูกได้มีส่วนในการพูดคุยกับเราแล้วลองถามลูกดูบ้างว่าลูกอยากเป็นอะไรลูกอยากทำอะไร แล้วเอาสิ่งที่เขาอยากเป็นอยากทำมาชั่งน้ำหนักกับสิ่งที่เราอยากให้เขาเป็นอยากให้เขาทำให้โอกาสกันและกันเพื่อว่ามันจะได้ไม่ถึงจุดแตกหัก แล้วมันก็จะไปได้อย่างมีความสุขทั้งครอบครัวมีความสุขมีรอยยิ้มค่ะ